สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือแปดหกลายต้นสนนะคะคุณลูกค้าขามีดอกไม้มีผีเสื้อเยอะแยะมากมายเลยคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมัดหมี่พรีเมียมเลยคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอสวยๆค่ะราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะวันนี้นะคะก็มีผ้าขาวม้านะคะผ้าฝ้ายผืนใหญ่จัมโบ้แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยคุณลูกค้าขามูลค่าสองร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าคะแถมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยบอกว่ารับนะคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือสองตะกอค่ะผ้าฝ้ายนะคะทอมือรหัสแปดหกคุณลูกค้าคะรหัสทอมือแปดหกผืนนี้นะคะเป็นสีม่วงสีม่วงเข้มๆนิดนึงคุณลูกค้าค่ะสีม่วงเข้มสวยค่ะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะให้น้ำตัดเป็นผ้าถุงให้น้ำตัดเป็นกระโปรงให้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าคะชอบนะคะรูปแบบไหนนะคะอยากให้ตัดนะคะเป็นผ้าถุงอยากให้ตัดเป็นกระโปรงแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะมัดหมี่ทอมือสองตะกอคุณลูกค้าคะสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือสวยๆนะคะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีม่วงสวยงามมากๆคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะรวมไปถึงคุณลูกค้าคะสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงสั่งตัดเสื้อวันนี้นะคะที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทขึ้นไปคุณลูกค้าจะได้รับเซ็ตของฝากพรีเมียมเซตนี้แถมให้ฟรีด้วยนะคะคุณลูกค้านะติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจะเลือกผ้าผืนนี้เนาะรหัสทอมือแปดหกตัดเป็นผ้าถุงให้พี่ด้วยวันนี้ค่ะคุณลูกค้าขา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทงานสั่งตัดมีโอนมัดจำเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ค่ะคุณลูกค้าแจ้งรอบเอวนะแจ้งรอบเอวสะโพกรวมไปถึงความยาวของกระโปรงความยาวของผ้าถุงเข้ามาด้วยนะคะคุณลูกค้านะถ้าเป็นผ้าไทยผ้าทอมือแบบนี้ความยาวสุดผ้าจะได้อยู่ที่สามสิบหกนิ้วค่ะคุณลูกค้าคะไม่เหมือนผ้าทอเครื่องนะถ้าผ้าทอเครื่องนะคะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะสามารถตัดความยาวสุดผ้าได้ถึงสามสิบเจ็ดนิ้วแต่ถ้าเป็นผ้าฝ้ายนะคะทอมือคุณลูกค้าคะจะได้ความยาวสุดผ้าอยู่ที่อยู่ที่นะคะสามสิบหกนิ้วเท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะถ้าชอบผืนนี้รับผืนนี้นะคะแจ้งแอดมินได้เลยทอมือแปดหกคุณลูกค้าคะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือรหัสแปดหกลายต้นสนสวยงามมากๆตอนนี้เหลือผืนสุดท้ายแล้วนะคะใครชอบสนใจติดต่อตอนนี้ด่วนๆเลยคุณลูกค้าขาหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้านะหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงโปรโมชั่นสุดปังนี้คุณลูกค้าคะจัดให้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้